สวัสดีครับนาบิล
สวัสดีครับ สวัสดี
ช่วยบอกความรู้สึกแรกหลังจากที่ ช่วยบอกความรู้สึกแรกหลังจากที่เราชนะลงมาหน่อยครับ
ก็รู้สึกอันอันดับแรกก็รู้สึกดีใจมากครับผม ดีใจจนลืมความเหนื่อยไปเลยครับ
อือฮึ
แล้วก็อันดับสองที่รู้สึกก็คือเหนื่อยครับผม
อือฮึ
พี่เขาแบบแข็งครับ แข็งจริงครับ ตอนนี้ก็
อืม
จากไฟท์ที่แล้วที่ไม่เจ็บอะไรเลยครับ ตอนนี้เริ่มแบบปวดขาปวดมืออะไรแบบนี้ไปหมดแล้วครับ
เปรียบเทียบกับไฟท์ที่แล้วที่เราต่อยกับทางด้านของกุหลาบดำ
ครับผม
เป็นไงครับคู่ต่อสู้เราใครหนักกว่า
ก็ คู่ต่อสู้พี่เขาหลากหลายกว่าครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเขาแข็งกว่า ใช่ครับ
หมายถึงโลโบนี่หลากหลายกว่าแข็งกว่า
ใช่ครับโลโบหลากหลายกว่าแข็งกว่าครับผม แต่ว่าเขาเอ่อเอาอาวุธไม่ไม่ไม่โดนผมมากเท่าไหร่ครับผมก็เลย
อือฮึ
ก็เลยยืนยืนอยู่ได้ครับผม แล้วก็มองเห็นมองเห็นอาวุธครับผม น่าจะเป็นเพราะว่าขยับร่างกายต่อเนื่องครับผม
อืม
มันก็เลยต่อยดีกว่าดีขึ้นครับผมใช่
อืม เหมือนกับไฟท์นี้เราค่อนข้างจะต่อยแบบอ่าเหมือนระวังตัวหน่อยอะมันกังวลใจอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ครับก็พยายามชกให้มันหลากหลายครับผมไฟต์แรกที่ผมต่อยกับเอ่อไฟต์แรกไม่นับครับผมผมผมไม่นับ แต่ว่าไฟต์ที่สองที่ผมต่อยกับพี่นักรบ ผมก็ต่อยคนละสไตล์ครับผมไฟต์นั้นผมใช้หมัดเยอะครับผมไฟต์ที่สองผมต่อยกับพี่เมืองไทย ผมก็ออกทางลูกฝีมือครับผมเพราะว่าพี่เมืองไทยเป็นมวยเข่าแบบเดินครับผม แล้วก็ไฟต์สามต่อยกับพี่กุหลาบดำผมก็เปลี่ยนครับผมเป็นมวยเข่าครับผมเพราะว่าพี่กุหลาบดำเอ่อเป็นมวยหมัดแล้วก็ใช้เข่ามันเข้าครับผม อันนี้กับพี่โลโบผมก็เปลี่ยนแบบผสมผสานครับผมแบบใช้หมัดใช้ฝีมือครับผมมันก็เลย การชกกับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับผมใช่ครับก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมใช่ประมาณ
เพราะการสลับสับเปลี่ยนแบบนี้ของเรามันทำให้แบบความคล่องตัวหรือว่าการออกของเรามันมันมีการแบบ drop ลงในด้านใดด้านหนึ่งลงไปไหม
เออไม่ไม่ครับผมเพราะว่าผมชกกับแต่ละคนก็ผมทำสิ่งที่รู้สึกว่าคู่ชกเราจะแบบว่าเออชกด้วยยากที่สุดอะครับปกติผมก็เป็นมวยสูงชกยากอยู่แล้วครับผมแต่ว่าการที่เราเปลี่ยนสไตล์ไปในทางที่คู่ชกชกด้วยแล้วไม่ถนัดมันก็ส่งผลดีต่อผมเองครับผมใช่
ก่อนชกคิดว่ารูปเกมที่นาบิลตั้งเป้าเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้ไหมฮะที่แบบต้องครบยกแบบนี้
เออก่อนชกผมไม่ค่อยคิดอะไรมากครับผมผมจะเป็นคนที่แบบว่าขึ้นไปแล้วก็แก้หน้าหน้าเกมครับหน้าสถานการณ์ครับผมยกแรกแบบนาทีแรกอะไรประมาณนี้ผมก็จะดูเชิงก่อนครับผมยกแรกผมต่อยยังแบบยังเก่งๆอยู่นิดนึงครับผม
อืมอืมอืม
ระวังตัวเยอะไปหน่อยประมาณแต่ประมาณปลายปลายยกเริ่มเตะซ้ายแล้วเริ่มเตะแบบรู้สึกว่าการเตะแล้วมันเข้าเตะแล้วมันเข้าครับผม
อืม
แล้วก็ประมาณยกสองยกสามก็เริ่มคล่องตัวมากขึ้นครับผมแต่ว่าพี่นับถือพี่เขาจริงพี่เขาแข็งมากพี่เขาน่าจะอายุสามสิบเอ็ดแล้วครับกระดูกเขากระดูกเขาแข็งมากครับ
อืม อืม อืม
ด้วยความที่เขาเป็นต่างชาติด้วยครับเออเขาแข็ง
แล้วในส่วนของตัวผลงานของนาบิลในส่วนวันนี้เนี่ยคิดว่าเราวางแผนมาเราทำได้ตามแผนเราสักประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ที่เกมบนเวที่
เอ อประมาณเจ็ดสิบครับผมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจากที่ผมดูดูมาพี่เขาก็ไม่ได้ชกเหมือนไฟท์ที่ผ่านๆมาครับผมเหมือนพี่เขาระวังตัวมากขึ้นครับผมแบบมาชกกับผมแล้วพี่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์นิดหน่อยครับผมก็เลยแบบว่าสิ่งที่ผมซ้อมมาก็มีเข้าบ้างครับผมแต่ว่าก็มีหลายๆอย่างที่มันไม่เข้าครับผมก็เลยแก้เกมในแบบของตัวเองครับผม
อืม อืม
ไฟต์นี้เป็นชัยชนะที่มีเหนือต่ออดีตผู้ท้าชิง คุณคิดว่าคุณเหมาะสมหรือยังสำหรับการเป็นผู้ท้าชิง
ใจเย็นๆครับผมยังผมยังไม่รีบครับผมโตแบนตัมเวทเก่งกันจริงครับผมผม
ใจเย็น ยังไม่รีบนะ อืม
ถ้าผมเอาจริงๆนะผมผมได้เปรียบอย่างเดียวเลยถ้าให้ทุกคนมองดีๆผมได้เปรียบแค่อย่างเดียวครับคือความสูงครับผมอย่างอื่นผมเป็นรองหมดทุกอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นอายุทางด้านความหนาเอ่อประสบการณ์กระดูกผมเป็นรองทุกๆอย่างครับผมแต่ว่าผมผมยอมรับว่าผมสูงบางคนก็บอกว่ามันขี้โกงครับผมแต่ว่าผมได้เปรียบแค่อย่างเดียวจริงๆครับผมมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมได้เปรียบตอนนี้ผมเพิ่งจะอายุแค่ยี่สิบเองครับผมอายุยังน้อยแล้วก็มันได้เปรียบก็มันได้เปรียบเยอะครับผมผมยอมรับครับผมก็หลายคนก็อย่าว่าผมเลยนะครับผมถึงจะว่าไปผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในเวทีมาตรฐานแล้วครับผมก็ผมก็เอาผมตอนนี้ผมที่ผมมาถึงทุกวันนี้เพราะผมทำในสิ่งที่ตัวเองชอบครับผมผมเลยสำเร็จเพราะผมทำในสิ่งที่ตัวเองชอบครับก็ไม่มีอะไรที่ไม่พูดดีกว่าครับผม
คือมีคำถามใครๆก็คิดว่านาบิลเนี่ยตั้งเป้าว่าชิงแน่ เพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่ คิดว่าวางกรอบเวลาถึงเวลาไหนถึงจะจะขอชิงอย่างนี้ด้วย
ขอ
กรอบเวลากรอบเวลา ขอเวลาเท่าไหร่
ขออีกสักสามไฟครับสักสามไฟ
สามไฟ
ครับผมครับผม
ไม่บอกเวลานะขอสามไฟไฟที่สี่ชิง
สาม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 สี่ไฟก็ได้ครับไฟที่ห้าชิงก็ได้ครับผม
ขอสามสี่ไฟ
อืม
เพราะว่าอุ้ยรุ่นนี้สุดยอดกันจริงๆครับ
<laughs> โอเคครับผม
สุดยอดจริงๆครับ
แล้วถ้าเป็นตอนนี้นี่เข้า ranking คิดว่า
ก็ด้วยอายุแค่ยี่สิบปีตอนนี้ก็อันดับสามของโลกครับก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมจริงๆครับผม
อืม
ผมไม่มีอะไรพูดผมรู้ว่าหลายๆคนคงเอ่อด่าผมครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผมสูงแล้วก็ผมอาจจะขี้โกงครับผมในสายตาหลายๆคนแต่ก็มีหลายๆคนที่ชื่นชมผมครับผมผมก็ขอบคุณทุกๆคนครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่อยู่ข้างผมครับผมส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ข้างผมผมก็ไม่ได้สนใจครับผมผมเป็นมืออาชีพพอครับ
อ่ะ
อืม
อืม
พูดถึงอ่ะ
ในเรื่องโอ เคพี่ก่อนเลย
พูดถึงในรุ่นนี้เนี่ย ก็ต้องมี นิโคคาริโลเทอร์ทานเอ็กเกตี้หรือว่าซุปเปอร์เล็กอีกครั้งหนึ่งอยากให้นาบิลพูดถึงสามคนนี้อนาคตยังไม่รู้ว่าจะเร็วจะช้าแค่ไหนถ้านาบิลได้เจอเนี่ยคิดว่าตัวเลือกแรกที่นาบิลพร้อมจะดวลสามคนนี้นี่อยากดวลใครก่อนบ้าง
ตอนนี้ยังไม่พร้อมครับแต่ว่าเฮ้ยเก่งกันโคตรเก่งเลยสามคนนี้
ยังไม่พร้อม นิโคมีอะไรเก่งบ้างในมุมมองนาบิล
นิโคแข็งแกร่งที่สุดผมว่าแข็งแกร่งที่สุดในรุ่นแล้วนิโค
และเรกเกอร์ตี้อ่ะ
แฮกเกอร์ตี้แข็งแกร่งแล้วก็มีความรวดเร็วฉลาดครับ พี่ซูเปอร์เล็กก็ฉลาดที่สุดในรุ่นแล้วครับตอนนี้ ก็รู้สึกว่า ผมขออีกสักสี่ไฟท์แล้วก็ ก็อีกสามคนนี้ผมน่าจะชกได้ครับ ใครคนหนึ่ง
นี่เป็นไฟต์แรกของนาบิลเนาะที่มาต่อยตอนเช้าก่อนชกน้องบอกว่ามันน้องน้องบอกว่าชอบในส่วนของตอนชกตอนเช้าเพราะมาต่อยแล้วเนี่ยมันต่างจากที่เราต่อยตอนกลางคืนนะ
เอ่อ ตอนเช้าผมรู้สึกว่าผมตื่น ตื่นมากกว่าตอนกลางคืนครับผมเหมือนตอนคืนมันแบบดึกแล้วง่วงครับ ยังไงไม่รู้แต่ว่าตอนเช้านี้ผมตื่นแล้วผมสดชื่นครับผม
อ่า อืม
แล้วก็รู้สึกว่าดีครับดีครับ แต่ขึ้นขึ้นเวทีไปรู้สึก ตื่นตระหนกหน่อยเพราะว่า
อืมอืม
วันแชมเปี้ยนชิพไฟต์แรกเนาะครับแล้วก็มีแบบทั้งโลกจับตามองครับผมก็เลย เก่งๆนิดนึงครับแต่ว่า
อืม
ผลงานก็ออกมาดีครับ
เอ็มนะครับมีคนถามไปยังอ่าพูดถึงชกเสร็จแล้วเนี่ยเราเราประเมินเนี่ย ไฟต์นี้มีอะไรต้อง ต้องแก้ไขบ้าง
เอ่อ ก็ ผมมีอีกหลายอย่างครับผมที่ต้องแก้ไขรู้สึกว่า ตัวเองก็ ผมเพิ่ง ประสบการณ์ผมยังไม่เยอะครับจริงๆมีหลายอย่างหลายๆอย่างครับผมผมคิดว่าเวลามันจะช่วยช่วยผมได้ครับ
อืม
มีหลายอย่างครับผมใช่ครับ
คาถา
คาถาพี่สินสมุทรก็เป่าให้ผมก่อนชกไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ดีไหม
ดีครับผมแรงแรงมาก
โหคือ
เป่าที ล้มคว่ำล้มหงายเลยครับ
คือลมแรงเหรอ
กินปากครับแรงมาก
อืม
มีอะไรไหม
โอเค
ไม่มีนะสุดท้ายนี้ก็แฟนคลับทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกก็จับตามองนาบิลและให้กำลังใจนาบิลอยู่อนาคตจะชิงอีกกี่ไฟท์ไม่รู้อนาคตนะ วันนี้อยากขอบคุณอะไรพวกเขาบ้าง
ก็ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจผมจริงๆครับผมไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่าคำขอบคุณครับผมเพราะว่า ผมก็ทำได้แค่นี้จริงๆครับข้อความมีหลายๆคนนะครับผมส่งข้อความให้กำลังใจผมมาเอ่อยินให้ความยินดีกับผมมาผมก็ขอโทษเลยครับเพราะมันเยอะมากๆมากๆจริงๆครับบางคนผมอาจจะไม่ได้เข้าไปตอบไม่ได้เข้าไปอ่านแต่ว่า ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับผมผมแบบว่าคิดถึงแบบทุกๆคนจริงๆผมก็พยายามตอบพยายามอ่านนะครับผมแต่ว่ามันเยอะมากจริงๆครับผมขอขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่ให้กำลังใจ แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ
สามสี่ไฟท์นะรอดูว่าจะถึงวันชิงหรือเปล่าโอเคครับ
สี่ไป มาอ่ะ
ครับผมยินดีด้วยครับ
เนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เนี่ยอายุกำลังพีคด้วยยี่สิบ
เออ